ครับผมก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการรักทะเลนะครับเพราะว่าปกติเราก็เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับพวกสิ่งแวดล้อมเรื่องอนุรักษ์เรื่องธรรมชาติอยู่แล้วโดยเฉพาะดำน้ำเนี่ยเราก็เป็นคนที่ดำน้ำอยู่แล้วเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกใต้ทะเลมาก็น่าจะตอนนี้ประมาณ15ปีแล้วที่เริ่มดำน้ำมาก็เห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้รวมไปถึงในช่วงโควิดก็มีการฟื้นฟูของทะเลเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังไม่เหมือนกับเมื่อ15ปีก่อนที่ผมเริ่มต้นดำและเชื่อว่าหลายๆปีก่อนก็คงสมบูรณ์กว่านี้ครับก็ถึงเวลาที่เราทุกคนต้องช่วยกันแล้วไม่ใช่แค่คนที่ดำน้ำอย่างเดียวผมเชื่อว่าทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลและอนุรักษ์ท้องทะเลเหมือนกันทุกคนครับ
เอออย่างวันนี้เหมือนกับเป็นการอนุรักษ์แบบปะการังด้วยพี่นิวอันนี้ก็มีความสำคัญกับท้องทะเลเราเหมือนกันเนาะ
ครับ ก็แน่นอนครับว่าคนทุกคนมีบ้านปะการังก็คือบ้านของสัตว์ทะเลที่มีความสำคัญในวัฏจักรวงจรของทะเลเป็นอย่างมากครับซึ่งถ้าเกิดว่าปะการังถูกทำลายหรือว่ามีน้อยลงไปเรื่อยๆแน่นอนว่าสัตว์ทะเลก็เหมือนว่าจะไม่มีบ้านบ้านก็ถูกทำลายไปอันนี้คือสิ่งสำคัญครับที่เราต้องร่วมกันในการที่จะสร้างบ้านหรือว่าอนุรักษ์บ้านของเขาเพื่อให้สัตว์ทะเลหรือว่าวงจรของเขาเนี่ยคงอยู่ต่อไปแล้วก็ฟื้นฟูกันเองได้ครับ
เอออย่างอันนี้ก็มีแบบบริจาคด้วยอยากให้พี่นิวแบบฝากเชิญชวนหน่อยครับ
ครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการรักทะเลนะครับกับมูลที่ Earth Agenda นะครับก็สามารถร่วมบริจาคในการซื้อบ้านปะการังให้กับท้องทะเลของเราได้นะครับที่ lovethesea.net นะครับก็สามารถเข้าไปบริจาคกันได้นะครับซึ่งเราทุกคนเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะมีส่วนร่วมในการ ใช่ไหมผมพูดถูกป่ะ lovethesea.net ใช่ไหม ใช่
เออใช่
ใช่
ครับ
ผมขอชื่ออีกทีได้ไหม
ชื่องานเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เว็บไซต์เขาไม่ใช่ชื่องานผมขอที
เว็บไซต์อ่ะ
ไม่มีคนอยู่เลยค่ะ
ใช่ทีม PR ไม่อยู่เลยค่ะนิว
lovethesea.net ใช่ไหมโทษนะพี่
lovethesea.net บ้านเว็บไซต์ค่ะ
โทษที ผมกลัวพูดผิดเพราะว่าผมเพิ่งได้ชื่อมาเมื่อกี้เพราะชื่อมันไม่ใช่ชื่องานเขาเปลี่ยน
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเขียนเอา
lovethesea.net ป่ะ
เดี๋ยวไปเขียนเอา
ในเว็บไซต์
ได้เลยครับ
เออเว็บไซต์
ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นส่วนร่วมในโครงการรักทะเลนะครับก็สามารถร่วมบริจาคในการซื้อบ้านปะการังให้กับสัตว์ทะเลได้นะครับก็เข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยนะครับก็สามารถบริจาคได้เลยนะครับนี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราจะช่วยกันฟื้นฟูท้องทะเลของเราครับก็ฝากไว้ด้วยครับ
แต่งงาน
ก็ดีครับก็ดีครับยังดีครับยังดีเหมือนเดิมครับยังดีเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็หลายคนทักว่าผอมลงใช่ไหมผอมลงใช่ไหมครับก็
อ่าใช่
มีให้อดครับ
อ่า
ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ทำไม
ล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกับแต่งงานไม่เกี่ยวกับแต่งงานก็เราก็เหมือนว่าวิ่งเยอะออกกำลังกายเยอะแล้วก็คุมอาหารแล้วก็หันมารับประทานพวกมังสวิรัติเยอะขึ้นมันก็ทำให้น้ำหนักเนี่ยลดลงไปพอสมควรประมาณ
ทำไมเรา กินหุ่นเหรอ
4-5 กิโลครับในช่วงที่ผ่านมา
ลดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ
มันเป็นความตั้งใจเราหรือว่ายังไงคะพี่นิว
ก็ลดไปเยอะพอสมควรครับเป็นความตั้งใจไหมก็ไม่ถึงกับตั้งใจลดแต่ก็ เป็นไปเองตามธรรมชาติในไลฟ์สไตล์ของเราแล้วกันที่เปลี่ยนไปเริ่มมีการวิ่งมากขึ้น มีการกลับมาคุมอาหารนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เราอยากจะเขาเรียกว่าสวมบทบาทนิดนึงอะไรเงี้ยตอนนี้เราเล่นละครเล่นซีรีส์เป็นพวกแบบ ตำรวจเป็นพวกสายลับอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะให้มัน lean นิดนึง แล้วก็ตัดเข้ากับทรงผมนี้ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็เลยลองดูแต่หวังว่าตอนนี้ก็ลดลงไป ถลำไปนิดนึงผมว่าลดเกินไปสัก2โลอะไรเงี้ยตอนนี้ก็พยายามขุนกลับมาให้ได้อยู่ประมาณสัก 71 72 อยู่ตอนนี้ลงไปประมาณ 69 70 อะไรเงี้ยครับ
นิวสังเกตไหมว่าเราผอมลงไปโครงหน้าเราเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
ก็มีหลายคนทักรวมถึงผมก็สังเกตเหมือนกันพอมีคนทักผมก็เริ่มสังเกตว่าหน้าเราก็ผอมลงอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือมาจากร่างกายด้วยมาจากอะไรด้วยที่ผอมลงหมดเลยแต่ผมรู้สึกว่าหลายคนก็บอกว่าผอมไปแล้วนะผมก็ยอมรับว่าก็นิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าพอมันวิ่งปุ๊บเนี่ยมันเผาผลาญ มันดีมาก รวมถึงแบบไปคุมอาหารด้วยกินมังสวิรัติด้วย ก็ต้องตอนนี้ก็ต้องเริ่ม up กันใหม่หน่อย แล้วก็เติมกล้ามเนื้อเติมน้ำหนักนิดนึงครับผมก็หวังว่าจะขึ้นมาอีกได้สัก2โลครับ
มีกระแสพอสมควรนะคลิป
คลิป
คลิปในยูทูบ
ใน YouTube ที่แบบ
คลิปอะไรนะครับ
คลิปที่ไปเที่ยว
คลิปในยูทูบที่เราไปเที่ยวน้ำต
เที่ยว
อ๋
ก
น้ำตก
อ
คุณโฟกัสพอสมควร
น้ำตกดีน้ำตกดีมาก
ดีน้ำตกดีมากพี่นิว
น้ำตกดีมากก็จริงๆก็เป็นเหมือนเราพยายามทำคลิปในไลฟ์สไตล์ของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ชิลๆสบายๆไม่อยากให้เป็นแบบ
ที่ไปดูแล้ว
เป็นการวางอะไรมากนักเป็นการเซตมากนักก็เล่นน้ำตกธรรมชาติทุกอย่างก็คือธรรมชาติหมดเลยอะไรเงี้ยก็หลายคนก็แซวมาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมเราก็ คืนกำไรก็ได้ครับคืนกำไรครับถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของเราครับผม
เขินไหมนิว
อยู่มานานแล้วเนาะคือกำไรให้คนดูหน่อย
คนแบบโฟกัส
ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรตอนแรกไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าพอคนแซวเยอะก็เริ่มเขินเริ่มเขินเริ่มอะไรเหมือนกันแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเราเป็นการเที่ยวของเราที่จริง ๆ ที่ real ๆครับก็อยากจะนำเสนอตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็อยากจะเก็บไว้ดูด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็
คิดไหมว่าคนจะโฟกัสผิดจุดอะไรอย่างเงี้ย
คุณโฟกัสไม่ผิดอะถูกเลย
ตอนแรกไม่ได้คิดอะไร ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรจนคนแซวเนี่ยครับเริ่มแบบ เริ่มเขินเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็เริ่มเขินเหมือนกัน
อย่างนี้จะคืนกำไรให้แฟนๆบ่อยๆนะคะ
บ่อยๆเดี๋ยวเบื่อครับ เดี๋ยวเบื่อก็นานๆทีแล้วกันถ้าไปเที่ยวจริงๆไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวเดินป่าไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็เป็นตัวเองเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเพราะว่าบางทีไปน้ำตกไปเดินป่าเราเสื้อผ้าไปน้อยครับเพราะเราต้องแบกเข้าไปนอนเต็นท์ในป่าอะไรเงี้ยบางเสื้อบางตัวกางเกงก็ไม่อยากให้เปียกเพราะเข้าทีนึงเนี่ยเอากางเกงพูดเลยว่าเอากางเกงเข้าตัวเดียว
อ่า
เอากางเกงเข้าตัวเดียวก็ไม่อยากให้มันเปียกก็ต้อง แก้ผ้าเล่นน้ำครับเป็นสิ่งปกติครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นพูดตรงๆครับ
คุณภรรยาทักไหมฮะ
ก็แซวเหมือนกันก็แซวเหมือนกันเพราะว่าทีมนั้นเขาไม่ได้ไปด้วยอะไรเงี้ยเขาก็แซวเหมือนกันว่าเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเราเอากางเกงไปตัวเดียวมันก็ต้องนั่นแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะ เป็นกระแสหรือไวรัลขนาดนี้ในการที่ปล่อยคลิปออกมาเพราะมันเป็นช่วงสั้นๆเองนะจริงๆเป็นช่วงสั้นๆในคลิป
ไวรัล อ่า
YouTube ของเราอะไรเงี้ยก็หลายคนก็ติดช่วงนั้นเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับคืนกำไรครับผม
เรียกว่าเป็นช่วงสั้นที่น่าจดจำ
เขาห่วงไหมห่วง
ก็เป็นช่วงสั้นๆที่น่าจดจำใช่ครับ
เขาห่วงไหมจริงๆแล้วเรื่องการเรื่องโชว์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เขาห่วงไหมภรรยา
จริงๆเขาไม่ได้ห่วงครับเขาก็แล้วแต่เราว่าอะไรอะไรเหมาะสมอะไรเขาก็แล้วแต่เราอยู่แล้วเราก็บอกว่าเป็นเรียวๆเป็นอะไรเราก็ไม่ได้แบบถึงกับแก้ผ้ามากนะจริงๆกางเกงในมันก็เป็นเหมือนชุดว่ายน้ำนะผมว่ามันก็เป็นแบบสิ่งเดียวกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นเหมือนบ็อกเซอร์เป็นอะไรเงี้ยมัน ก็สามารถใส่เล่นน้ำได้ก็เป็นภาพในช่วงหนึ่งเท่านั้นอะไรเงี้ยครับ ตอนแรกไม่ได้เขินจนหลายคนแซวนี่แหละครับก็เริ่มเขินแล้วครับยิ่งวันนี้ก็ยิ่งกลับมาเขินอีกรอบครับผม
ตอนนี้เกิดแล้ว นี่ตอนนี้พร้อมจะมีน้องยัง
ก็ถ้าเกิดว่าพูดตรงๆก็เริ่มแล้ว
อ่า
เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มปล่อยแล้วก็อยู่ที่ว่าจะมาเมื่อไหร่เพราะว่าเราอยากเน้นเป็นธรรมชาติก็ลองดูว่าธรรมชาติจะให้มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่ตอนนี้ถามว่าอยากมีหรือยังก็อยากมีแล้วแล้วก็เริ่มปล่อยแล้วด้วยเพราะว่าเราเคยพูดไว้ว่า มีช่วงหนึ่งเรารออยู่รอในเรื่องของปีชงในเรื่องของปีมงคลอะไรเงี้ยเพราะภรรยาค่อนข้างจะเป็นสายมูเตลูนะครับตอนนี้ก็ ถ้าเกิดว่าเริ่มท้องในช่วงนี้ก็สามารถไปคลอดในปีหน้าได้แล้วก็เป็นปีที่เป็นมงคลเป็นปีที่เหมาะสมแล้วก็เลยเริ่มปล่อยแล้วครับเริ่มปล่อยแล้ว
ต้องรับกิจกรรมอะไรบ้างไหมฮะเพื่อสำหรับ จะมีน้องบางคนเขาต้องดูแลเรื่องไลฟ์สไตล์เตรียมตัวพ็อสมควร
ก ดูแลเป็นพิเศษก็คือในช่วงที่ลดน้ำหนักในช่วงที่วิ่งเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราอยากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยรวมถึงก็คุณภรรยาก็มีพวกซื้อน้ำสมุนไพร น้ำอะไรที่เป็นแบบสารสกัดต่างๆที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงทั้งตัวเขาเองแล้วก็ตัวเราแล้วก็มีตรวจร่างกายก่อนไหมคือตอนนี้คือทุกขั้นตอนเราก็ทำไปหมดแล้วในการที่ปรึกษาพี่ๆหลายๆคนรวมถึงใครที่เคยมีลูกมาแล้วเราก็ปรึกษาเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เต็มที่ครับเต็มที่ก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้ครับผมในการที่จะมีน้อง
เรามีไปปรึกษาคุณหมอหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหม
คุณ
อะไรนะครับ
ปรึกษาคุณหมออะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็มีปรึกษาครับมีปรึกษา เรียกว่าไปตรวจร่างกายแล้วก็ปรึกษาทั้งคุณหมอแล้วก็คนที่เคยมีแล้วกันแต่ว่าถามว่าเราซีเรียสขนาดนั้นไหมเราไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อยากเครียดเกินไปอะไรเงี้ยบางคนนับถึงขั้นแบบต้องปรึกษาทำทุกอย่างตามที่หมอบอกอะไรเงี้ยเราไม่อยากจะเครียดเพราะหลายคนบอกว่าถ้าเกิดเครียดก็จะยิ่งมียากทั้งสองคนอะไรเงี้ยมันจะเป็นการกังวลไปซะหมดเลยเราก็รู้สึกว่าตอนนี้เราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วก็เรื่อยๆถามว่านับวันไข่ตกไหมก็มีบ้างแต่ว่า คุณภรรยาเขาก็จะมีอุปกรณ์ของเขาที่ดูวันไข่ตกรวมถึงการนับวันเงี้ยถามว่ามีไหมก็มีแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากนักอะไรเงี้ยครับผมก็ลองดูว่าเป็นยังไงแต่ก็พยายามทำให้มันตรงกับวันที่ไข่ตกเพราะเขาบอกว่าโอกาสมันก็จะเยอะที่สุดอะไรเงี้ยครับผมก็หวังว่าเร็วๆนี้ก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่บอกครับ
อันนี้ดูเลิกดูยามไปเรียบร้อยใช่ไหม
หมายถึงวันเกิดอะไรเงี้ยเหรอครับ
หมายถึงว่าช่วงที่จะคลอดน้องมาอะไรเงี้ย
ความตั้งใจที่เราอยากให้มีน้อง
อ๋อใช่ครับใช่ครับก็จริงๆไม่ได้มีฤกษ์แบบตรงวันต้องเดือนนี้ต้องวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแค่ขอให้ผ่านปีนี้ไปแค่นั้นเองที่ภรรยาเขาดูเพราะว่าคุณภรรยาเขาเกิดปีวอกขึ้นปีลิงซึ่งมันชงกับปีขาลปีนี้ก็ถ้าเกิดว่าเกิดภายในปีนี้เนี่ยก็จะชงกับเขาเขาก็เลยอยากให้เกิดปีหน้ามากกว่าก็คือแค่ปีหน้าเลยไม่ได้มีว่าต้องเดือนไหนวันไหนอะไรเงี้ยครับผมก็ปล่อยตามธรรมชาติอย่างที่บอก